ผมพยายามมองหน้าผู้ชายอยู่เป็นหลักว่าเขาหมั่นไส้ผมขนาดไหนข้างล่าง พี่เสื้อลายนี้หน้าเขาตกไปนิดนึงผมมองไม่เห็นจริงๆว่าเขา reaction เขาเป็นยังไงบนใบหน้าเขา อีกทีอีกที หกนิดหน่อยมันพลาดไป เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ ใหม่เหมือนกันแต่ดังไม่เท่าเพลงเมื่อกี้เพราะว่า แรงโปรโมทที่ค่ายเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สู้ช่อง3เขาไม่ได้นะฮะเพลงนี้ อยากให้ทุกคนร้องได้ดังๆมากๆเลยจริงๆเพราะเป็นเพลงหนึ่งที่เป็นซิงเกิลที่3ของอัลบั้มผมซึ่งยังไม่ปล่อยออกมานะฮะอัลบั้มนี้แต่ว่าเป็นเพลงที่รู้สึกว่า ออกมาแล้วมันต้องโดนแบบว่าเปรี้ยงป้างมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ใครไม่รู้จักอย่างที่ผมเคยบอกมาก่อนนะฮะใครไม่รู้จัก ไม่เป็นไรแต่เพลงขึ้นมาปุ๊บผมเริ่มร้องปุ๊บขอให้กรี๊ดเหมือนว่าเพลงนี้ดังมาก นะครับได้ไหมครับ ชาวป่าข้างหลังพอไหวไหมฮะ เราต้องเรียกว่าชาวเขามากกว่านะนั่งกันอยู่ตรงนั้น นะฮะ ข้างหน้านี้ยังมีที่ว่างนะตรงกลางนี้นั่งได้หรือเปล่า เป็นพื้นที่อะไรไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม โอเคไม่ต้องคุยกับผมก็ได้ไม่เป็นไร เพลงนี้ชื่อว่าเพื่อนกันทุกทีครับ ร้องไม่ได้ไม่เป็นไรช่วยกันตบมือก็พอ รักกับใครไม่รัก รักกับเธอเธอคนนี้ แต่เธอไม่รัก เธอบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันทุกที Yeah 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 เรามันจึงก็ทองเท่าไรก็ไม่พอที่ต้องคอยวิ่งตามอย่างนี้ โอ้โห แต่พอพรุ่งนี้ คิดถึงเธอ ทุกที Yeah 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 ไม่ว่าใครจะช่วยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอนี้ที่ทำให้ฉันรัก ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เข้าใจให้ใครที่ไหน ขอเธอเปิดใจให้ฉันเข้าใจไม่ว่าจะเท่าไรอาจจะไม่ดีพอแต่ถ้าเธอยอมรับคนฉันไปฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครได้ อย่างนี้เลยไปว่าเราเป็นเพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที ยิ่งนานเท่าไรยิ่ง แต่อยากให้เราเป็นมากกว่านี้ แต่พอจะถามเธอก็เหมือนเดิมเธอเพียงคุยทุกที Oh yeah yeah ไม่ว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอที่ทำให้ฉัน ถ้าหาก ไม่เคยเพื่อน จะอยากให้เธอเปิดใจฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไรอาจจะไม่ แต่ถ้าเธอยอมรับคนที่ฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครได้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักที Oh oh yeah yeah ใจเย็นๆอย่าไปเร่งไปว่าเธออาจจะยังไม่พร้อมที่จะยอมผูกมัดเรื่องความรักมันต้องใช้เวลาตัดสินใจไม่ง่ายเหมือนชื่อของ เราจะทำคะแนนออนไลน์ รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน เป็นของเราดีให้ตายให้เธอไม่ชอบแล้วก็ไม่เอากัน ทุกที ดีเท่าไรก็ยังไม่ อะไรก็ไปก็เพราะเธอ เธอคนเดียวที่โดนใจ เธอจะรู้ว่าไหมว่าใครจะสวยแค่ไหนไม่เคยจะสนใจมีเพียงเธอที่ทำให้ฉัน ถ้าหาก เอาเธอเปิดใจฉันเข้าไปไม่ว่านั้นจะเท่าไร จะไม่รักแต่ถ้าเธอยอมรับคนที่ฉันไว้ฉันก็จะรักแต่เธอไม่รักกับใครได้รออย่างนี้เรื่อยไป เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้ อีกทีได้ไหม คือเข้าใจว่าทั้งเพลงคำมันเยอะมาก ผมร้องเองผมยังเหนื่อยเลย จริงเหรอ ท่อนไหนท่อนไหนท่อนไหนที่ร้องได้ เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้หนึ่งทีแค่นี้ใช่ไหม หรือว่าได้ท่อนฮุกเลยป่ะครับ จริงป่ะ จริงป่ะจ๊ะ จริงไหมครับ ร้องได้จริงเหรอฮะ <laughs> แฟนร้องได้ใช่ไหมโอเคงั้นขอท่อนหนึ่งนะกลุ่มเนี้ยที่พีคมีกลุ่มไหนอีกร้องได้ มีคนหนึ่งตรงนั้นอาจจะต้องขอรบกวนให้คนนั้นมาตรงกลุ่มนี้มารวมตัวกันนะฮะ งั้นอาจจะนานนิดนึง เอาพร้อมยัง one two three ถ้าหากไม่ เดี๋ยวก่อน ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใครไม่เคยเผื่อใจให้ใครที่ไหนไม่ใช่เปิดใจด้วยนะเผื่อใจ จะบอกว่าเพลงนี้ผมตั้งใจทำเป็นคล้ายๆขอบคุณครับตั้งใจทำคล้ายๆคาราโอเกะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะใครยังไม่ได้ดู search ดูแล้วแล้วทำไมร้องผิดอ่ะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันนะฮะใน YouTube ของ Love is Family Love is Channel นะครับ search ว่าเพื่อนกันทุกที featuring อุ๋ย Love Is ไปหัดร้องกันเอาใหม่อีกทีหนึ่ง ถ้าหากไม่รักกับเธอจะรักกับใคร ใครที่ไหนจะรอจนเธอเปิดใจให้ฉันเข้าไปไม่ว่านานจะเท่าไร ฉันก็จะ เพื่อนกันแบบไหน อีกทีหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้สักทีนะฮะ คือแนวบังคับแล้วล่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เอาหมดเลยนะฮะ One two three four เพื่อนกันแบบไหนบอกฉันให้รู้ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ อะไรอะ